สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการอายัดบัญชีคู่ฝากนะครับ และอายัดบัตร ATM นะครับ เนื่องจากอาจจะหายนะครับ หรืออาจจะหาไม่เจอนะครับ หรือว่าอาจจะสูญหายในระหว่างที่ใช้งานนะครับหลังจากที่เราทำการอายัดแล้วนะครับ เราจะทำให้บัญชีที่เราทำการอายัดและ ATM เนี่ยทำการอายัดนะครับ กลับมาใช้ได้ดังเดิมนะครับ เราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับ มาทราบถึงวิธีว่าการอายัดนะครับ มันคืออะไรนะครับ การอายัดนะครับ การอายัดเนี่ยเราจะใช้กรณีว่าเราไม่ต้องการให้บุคคลอื่นนะครับ ซึ่งเก็บเอกสารนะครับ หรือ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเงินอย่างเช่นบัตร ATM นะครับ เอาไปใช้นะครับ ซึ่งไม่รับอนุญาตจากเรานะครับ ผมว่าเราเองเนี่ย อาจจะประมาทเลินเล่อนะครับ หรือว่าลักษณะคืออาจจะลืมนะครับ ผมเราหาไม่เจอ แล้วเรา ก็ไม่ทราบว่ามันอยู่ตรงไหนว่างั้นเถอะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องทำการอายัดเอกสารตรงนี้ไว้ก่อนชั่วคราวนะครับ ซึ่ง ในภายหลังนะครับ อาจจะหาเจอก็ได้ แต่ก็เป็นการดีในการที่จะป้องกันไว้ก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้นำเอกสารตรงนี้ไปใช้นะครับผม คราวนี้ก็จะมาดูอันที่สองนะครับ ก็คือการอายัดในปัจจุบันนะครับ เราก็จะมักได้ยินนะครับ เวลาที่เราใช้เอกสารเกี่ยวกับ ธนาคารนะครับ อย่างเช่นสมุดคู่ฝากนะครับ หรือบัตร ATM นะครับ ซึ่งการอายัดที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานะครับ ก็จะมีสองข้อนี่แหละ การอายัดเกี่ยวกับบัตร ATM นะครับ บัตร ATM เนี่ยก็จะมีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับผม กรณีว่าเราต้องใช้บัตร ATM ในการถอนเงินนะครับ ซึ่งก็อาจจะเกิดจากการลืมนะครับ หรือว่าอาจจะวางไว้ นะครับ หรือ เกิดจากการที่สูญหายเนื่องจากหาไม่เจอบ้างนะครับผม กรณีอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถทำการอายัดนะครับบัตร ATM ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นนะครับนำเก็บบัตร ATM ไปใช้ หรือว่าเจอบัตร ATM แล้วรู้รหัสผ่านของเรานะครับ เอาไปใช้ในการถอนเงินออกมานะครับ ซึ่งก็จะเกิดปัญหากับเรานะครับ อันที่สองก็คือสมุดคู่ฝากนะครับผม สมุดคู่ฝากเนี่ยเป็นสิ่งที่เมื่อเราทำการไปที่ธนาคารนะครับ แล้วเราทำการฝากเงินนะครับ ทางธนาคารเนี่ยเขาก็จะทำการเปิดสมุดคู่ฝากให้กับเรานะครับ ก่อนที่จะไปดำเนินการทำบัตร ATM ให้กับเรานะครับผมสมุดคู่ฝากเนี่ยเป็นเอกสารที่ใช้สำหรับบันทึกนะครับ มีการเบิกการถอนนะครับต่างๆนะครับ ก็คือเป็นธุรกรรมการการเงินกับธนาคารนั้นๆนั่นเองนะครับผม ซึ่งสมุดคู่ฝากเนี่ยก็จะมีความสำคัญนะครับ เมื่อเราไม่มีบัตร ATM ไม่มี Internet Banking อย่างนี้นะครับ แล้วเราต้องการไปถอนเงินนะครับสมุดคู่ฝากนี่แหละก็จะทำให้เราสามารถทำการถอนเงินได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการตรวจพิสูจน์ลายมือนะครับ โดยดูจากหลังเล่มนะครับผม ซึ่งก็จะแจ้งชัดเจนนะครับ หน้าเล่มก็จะบอกว่าชื่อบัญชีเป็นของใคร หมายเลขบัญชีอะไร สาขาอะไรนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะสามารถทำให้เราทำการเบิกถอนเงินได้นะครับ รวมถึงเอกสารสมุดคู่ฝากเนี่ยยังสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ยังสามารถที่จะเอาไปเซ็นรับรองในการที่อาจจะไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับการขอ statement หรืออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ เมื่อสมุดคู่ฝากหายไป เราก็ใช้ขั้นตอนเดิมครับ ก็คือการอายัดสมุดคู่ฝากไว้นะครับ ซึ่งในระหว่างที่ทำการอายัดสมุดคู่ฝากนะครับ ก็จะทำให้สมุดคู่ฝากนั้น หรือหมายเลขบัญชีนั้นนะครับ จะไม่สามารถทำการถอนเงินได้นะครับผมวิธีอายัดนะครับบัตร เอ ที เอ็ม และสมุดคู่ฝากนะครับ กรณีว่าเราหาไม่เจอนะครับ มีวิธีการดำเนินการ คือเราก็สามารถที่จะทำการโทรไปที่ call center ของธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งเบอร์โทรก็คือเบอร์ หนึ่ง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 สาม ตัวแล้วตามด้วยเลขห้านะครับผม หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราอาจจะเข้าไปอายัดที่ธนาคารของธนาคารออมสินสาขาไหนก็ได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับผม ซึ่งเมื่อเราทำการอายัดแล้วนะครับ บัตร เอ ที เอ็ม กรณีว่าบัตร เอ ที เอ็ม สูญหายนะครับ ก็จะไม่สามารถทำการใช้งานได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับในกรณีว่าเราอายัดบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ย ถ้าหากว่าเรายังมี Internet Banking ของธนาคารออมสินอยู่นะครับ ก็คือแอป MyMo นั่นเอง เรายังสามารถทำการเบิกถอนเงินได้ตามปกตินะครับ แต่ถ้าหากว่ากรณีว่าเราอายัดสมุดคู่ฝากหรืออายัดบัญชีนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆ ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ เราจะไม่สามารถทำการถอนเงินหรือดำเนินการต่างๆ ธุรกรรมการเงิน ไม่ว่าจะผ่าน Internet Banking จะไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ หลังจากที่เราทำการอายัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจอย่างนึงนะครับ ว่ากรณีว่าสมมุติว่าเราหาเจอนะครับ อย่างเช่นบัตร เอ ที เอ็ม สมุดคู่ฝากเราหาเจอแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ไปติดต่อนะครับ เพื่อทำการปลดล็อกการอายัด ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม หรือสมุดบัญชีนั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีการปลดล็อกนะครับ เราจะต้องไปดำเนินการนะครับ ที่ธนาคารที่เป็นสาขาของสมุดคู่ฝากนั่นเองครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเปิดบัญชีที่ไหนนะครับ เราก็ต้องไปติดต่อที่นั้น อย่างเช่น ผมอยู่ชลบุรี ผมเปิดสมุดบัญชีอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ เราก็ต้องที่สาขาที่เป็นเจ้าของสมุดบัญชีเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถไปดำเนินการสาขาอื่นได้นะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าสาขาอื่นจะไม่มีข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ และไม่สามารถทำการดำเนินการให้เราได้นะครับผม เอกสารนะครับที่จะทำการปลดล็อก เพื่อกรณีว่าเราได้ทำการอายัดบัตร เอ ที เอ็ม หรือปลดล็อก สมุดบัญชีของธนาคารนะครับ ก็คือเราจะต้องนำบัตรประชาชนของเราไปนะครับ อันที่สองคือเราต้องกระทำด้วยตัวเราเองนะครับผม และประการสุดท้ายนะครับ ถ้าหากว่าเอกสารชิ้นใดชิ้นหนึ่งสูญหายไป อย่างเช่น เราบัตร เอ ที เอ็ม สูญหายไปนะครับ ก็ต้องเอาสมุดบัญชีคู่ฝากไปยืนยันตัวตนด้วยนะครับผม คู่กับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือถ้าหากไปทั้งสองอันหายไปทั้งสองตัวเลยนะครับ เราก็เอาแค่บัตรประชาชนอย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นเหมือนกันด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ พอเข้าไปก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ว่าเรามาทำการยกเลิกการอายัดนะครับ กรณีว่าสมมุติว่าผมได้ทำบัตร เอ ที เอ็ม อ่าตอนนั้นผมหาไม่เจอแล้วผมไปอายัดไว้ แล้วคราวนี้บังเอิญผมกลับบ้านมาผมหาเจอไง อย่างเงี้ยครับ หรือสมุดคู่ฝากเหมือนกันครับ ผมหาเจอปุ๊บผมก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ครับว่าผมได้ทำการหาเจอแต่ผมต้องการที่จะทำการปลดล็อกนะเจ้าหน้าที่ก็ทำการปลดล็อกให้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ลักษณะอย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับ พอเราทำการปลดล็อกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม หรือสมุดคู่ฝากนะครับ ก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ ย้ำนะครับ อย่าลืมนะครับ การที่เราไปปลดล็อกการอายัดนะครับ อย่าลืมนำบัตรประชาชนตัวจริงไปนะครับ สมุดคู่ฝากนะครับ บัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ถ้าหากว่าเราได้สมัครใช้นะ กรณีนั้นนะครับผม เราต้องพกไปด้วยครับ เพื่อแสดงตัวตนของเรานะครับ เพื่อเจ้าหน้าที่เขาจะได้ทำการปลดล็อกให้กับเรานะครับ ได้สะดวกขึ้น แล้วก็การซักถามเจ้าหน้าที่ก็จะน้อยลงไปนะครับ เพราะว่าเป็นการยืนยันตัวตัวตนหรือ verify เราอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกทางนึงด้วยนะครับ อีกกรณีนึงนะครับ กรณีที่ว่าบัตร เอ ที เอ็ม หายนะครับ หรือว่าสมุดคู่ฝากหายไปนะครับ กรณีนี้เราอายัดไปแล้วใช่ไหมครับ เราต้องการปลดล็อกนะครับ เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ ไม่ใช่ว่าปลดล็อกไม่ได้ สามารถปลดล็อกได้นะครับ เราก็ไปที่ธนาคารเจ้าของสาขาเหมือนเดิมนะครับผม ในกรณีนี้นะครับ จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น กรณีว่าบัตร เอ ที เอ็ม หายนะครับ ก็จะมีการ ร้องขอนะครับ ก็คือลักษณะคือเราจะต้องมีการออกบัตร เอ ที เอ็ม อันใหม่ขึ้นมานะครับผม ซึ่งบัตร เอ ที เอ็ม นี้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายตามประเภทของบัตรที่เราถืออยู่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสมุดคู่ฝากนะครับ ถ้าหากเป็นสมุดคู่ฝากก็จะมีค่าใช้จ่ายในการออกสมุดคู่ฝากเล่มใหม่เหมือนกันนะครับผม ครับ ในกรณีนี้หลังจากที่เราได้ทำการออก ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม ใหม่ที่สูญหายไป หรือว่าสมุดคู่ฝากที่สูญหายธนาคารออกให้แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็จะมีแบบฟอร์มนะครับ ให้เราทำการปลดล็อกนะครับ ก็จะมีคำเซ็นยินยอมของเรานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อหลังจากนั้นนะครับ บัญชีนั้นก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม หรือสมุดคู่ฝากนะครับ เราก็สามารถทำการเบิกถอนหรือทำธุรกรรมต่างๆได้เป็นปกติแล้วครับ คราวนี้เรามาศึกษาอีกเคสหนึ่งนะครับ เคสนี้จะเป็นกรณีอายัดนะครับ แต่เคสนี้การอายัดแบบนี้จะไม่สามารถทำการแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าการอายัดนี้จะเป็นการอายัดจากหน่วยงานของรัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิดจากการที่เราอาจจะไปขายของออนไลน์นะครับ แล้วกรมสรรพากรอายัดบัญชีนะครับ หรือว่าเกิดจากกรมตำรวจเข้าอายัดบัญชีของเราอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการตรวจสอบว่าเราอาจจะใช้บัญชีไปในทางที่ผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งกรณีอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าเราต้องการปลดล็อกนะครับ จะมีเพียงวิธีเดียวนะครับ ถ้าหากว่ากรมตำรวจนะครับเขา อายัดบัญชีของเราไว้นะครับ เขาจะต้องมีหนังสือทำการปลดล็อกให้กับเราไปที่ธนาคารนะครับ ธนาคารถึงจะปลดล็อกให้ได้นะครับผม หลังจากปลดล็อกเราก็จะสามารถใช้บัญชีได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหลังจากปลดล็อกแล้วนะครับ ตามปกติแล้ว อย่างเช่นของตำรวจเขาอายัดบัญชีเรานะครับ เขาก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนหรือมีการโทรบอกเรานะครับ ว่าเขาได้ทำการปลดล็อกบัญชีให้เราแล้วนะครับ เราก็จะสามารถใช้บัญชีนั้นได้เป็นปกติครับผม หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ